ว้าวเก้าบาท แล้วก็นี่อีกเก้าบาท ขอ เก็บก่อนจ้า อุ้ยอุ้ยอยู่ในพงหญ้าอันนี้ นี่เก้าบาทครับพี่น้อง แล้วเมื่อกี้อันนี้ก็คือแฟนเขา อื้อเอามาค่ะ สองที่สิบแปดบาทเลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปไหนก็ไม่รู้ ต้องตามแฟนกันไปค่ะ เดี๋ยวไปถึงที่หรือได้เห็นอะไรก็ต้องมาลุ้นกันด้วยกันค่ะ แต่อย่าลืมแน่นอนกระเป๋าถุงเอามาด้วยนะคะ เจอขวดเก็บขวด เจอกระป๋องเก็บกระป๋องค่ะ วารุตาเจอเก้าบาทนี่หูยขอเก็บก่อนเลยจ้า ถึงแล้วค่ะที่นี่นั่นก็คือลางเกนแบกเราจะ มาเที่ยวกันที่นี่มีอะไรบ้างวารุตาไม่รู้เลยไปดูไปลุ้นกันด้วยกันค่ะ แฟนบอกว่าตั้งแต่เรา อยู่ที่นี่มาเราไม่เคยมาที่นี่ว่าอย่างนั้น มันเป็นเอ่อหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่บนภูเขา แต่อยู่ในตัวเมืองแต่เหมือนกับอยู่นอกเมืองว่าประมาณนั้นเขาบอกว่าเธอก็คงจะชอบว่างั้นเขารู้ว่ารุตาชอบธรรมชาติค่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยกันไปดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหนจะสวยงามหรือเป็นยังไงจะเจอขวดเยอะไหมยังไงลุ้นๆกันค่ะ ดูแผนที่กันก่อนเลยค่ะลางเกนแบก Historische Anstalt Buchstadt นี้ค่ะ แผนที่ ให้สามียืนดู จำเอาไว้นะเธอเราจะต้องไปมุมไหนกันบ้าง แต่ละที่นี้ค่ะ เขาจะมีบอกว่า Sehenswürdig คือสิ่งที่เธอจะเห็นได้ในเมืองนี้ อุ้ยสวยจัง สามีบอกว่ามันเป็นเมืองเล็กๆเท่านั้นเองเธอเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ดูหมดแหมชายหนุ่มประมาทนะเธอเธอเดี๋ยววันนี้ฉันจะดูว่าเธอจะเดินครบไหมเพราะตอนนี้มันช่วงบ่ายแล้วเดี๋ยวมันจะมืดไปกันค่ะ อากาศค่อนข้างจะหนาวนิดหนึ่งนะคะแต่งตัวให้อุ่นค่ะ มุมนู้นเป็นตัวบ้านเมืองเก่าๆ สวยงามจังเลยค่ะ ส่วนคนนี้ก็เก่าค่ะ ไปเดินตามเขาไป ว้าว เป็นบ้านเก่าแก่น่ารักมากเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายไอศกรีมนะคะ อุ้ยสวยจังน่ารัก
Da vorne wenn ihr möchte schon Wasser ist oder was da von Wasser hier so steht, ne?
อือฮึ เห็นน้ำไหลผ่านแบบนี้คิดถึงประเทศอ่าอิตาลีเลยค่ะ เวเนดิช ไปลุยกันต่อเลยค่ะ อุ้ยร้านขายไอติมร้านนี้น่ารักจัง แฟนบอกว่าเธอบรรยากาศเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยว่าอย่างนั้น ก็บอกว่ามันสงบแล้วมันร่มรื่นแล้วมันดูแบบ มันสะอาดแล้วก็มันดูแบบเก่าๆอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ บ้านนู้นมีต้นน่าจะเป็นต้นองุ่นค่ะ เขาปลูกแล้วก็ห้อยไปจนถึงข้างบน นึกถึงบ้านแม่มดเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็วรุตาให้ดู นี่คือโรงแรมนะคะ ชื่อว่าโรงแรมกุหลาบ ส่วนตึกมุมนี้ สีโดดเด่นมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ ร้านไอตัวตึกนี้นะคะ เป็นร้านอาหาร restaurant and cafe bar ชื่อร้านอัมพุส อัมพุท นี่คือภัตตาคารนะคะ โอ้ แฟนบอกว่าเธอหิวอะไรไหม เราเข้าไปกินกันไหม บอกอย่าเลยเธออย่าพึ่งอย่าพึ่ง เตรียมตัวออกนอกบ้านท้องยังไม่พร่องเลยทุกมุมนะคะ เขาจะมีป้ายให้เห็นว่าคุณสามารถจะดูอะไร จะเห็นอะไรได้บ้างที่นี่นะคะ เขาจะมีป้ายไว้ให้หมดเลยค่ะ เราก็สามารถดูได้นะคะ ทุกมุมเลยค่ะ โอ้ยนี่ สามารถเล่น ปีนป่ายได้ด้วยสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็กลุ่มคนแก่ๆก็สามารถที่จะเดิน สูดอากาศแบบนี้ได้ด้วย พร้อมกับธรรมชาติที่เป็นแบบนี้ นี่คือบ้านที่เก่าแก่ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ มุมนี้เป็นอำเภอนะคะ เก่าแก่สวยงามมากๆเลยค่ะ
Alt schon, ne?
อืม เราจะสังเกตถนนสำหรับเมืองเก่า เราจะเห็นว่าจะเป็นก้อนหินแบบนี้ ไปตลอดเลยค่ะ เมื่อก่อนเขาไม่มีซีเมนต์นะคะ เขาจะมีแต่ ก้อนหินที่เป็นแบบนี้ เขาก็ใช้วิธีการประดับกันไปทีละก้อน ทีละก้อน เป็น เป็นงานฝีมือจริงๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารซึ่งเป็นของ อ่าก็เรียกว่า ในสไตล์ของอินเดียค่ะ มีทั้งอาหาร มีไข่ มีอะไรพวกนี้ มี มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะทดลองอาหารอินเดียมาที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่กอดวารุตาเจอนี่ค่ะ เช็คพอร์ตที่นี่เลยค่ะ สามบาทขอเก็บเลยจ้า
Ist noch so mit diese Lehmputzherren, so ein Zeug. Aber das ist schön repariert, ne?
นี่คือสมัยก่อนนะคะ ที่เขาสร้างด้วยไม้แล้วก็ มีดินผสมแบบนี้ นี่คือตาข่ายเป็นตัวยึดค่ะ
Ja, du schätzt mal, von wann das ist hier. fünfzehnhundertvierundsiebzig.
นี่ค่ะ ปีที่สร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โห เก่าแก่ยาวนานมากเลยค่ะ เราออกจากเมืองเก่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินบนเขากัน แฟนว่าอย่างนั้น เรากำลังจะเดินเข้าป่าแล้วก็บอกว่าให้ระวังหมูป่าด้วยนะคะ โอ้ยถ้าเจอแล้วจะต้องทำยังไงก็บอกว่าให้อยู่เดินอยู่ในเส้นทางของเรานะคะแล้วก็ให้จูงหมาไว้ดีๆด้วยนะคะอย่าให้ไปวิ่งไปไอชนกับหมูป่าคราวนี้ก็ได้วิ่งกระเจิงทั้งคนทั้งหมากันเลยจ้า วันนี้คนมาเดินกันเยอะมากเลยค่ะ มาเดินเข้าป่าสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันกับเราค่ะ เรากำลังเดินขึ้นเนินค่ะบริหารปอดบริหารขาค่ะ มาเดินด้วยกันค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันเมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออกแล้วค่ะ สดชื่นมากๆไปไปลุยด้วยกันค่ะ ว้าวารุตาเจอกาบาทขอเป็นกาบาทขอเป็นกาบาทอุ้ยกาบาทสมใจหวังนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ บ้านพักสำหรับคนที่เดินป่า แล้วก็หาที่พักไม่ได้ค่ะเขาจะสร้างเอาไว้ทิ้งเป็นช่วงๆให้เราค่ะ สามีเหนื่อยเลยค่ะเดินขึ้นเขา
Ende Oktober, Ende November kannst du die kaufen.
มุมนี้จะเป็นมุมที่เขาปลูกต้นสนเอาไว้สำหรับทำต้นวันคริสต์มาสนะคะ Verkaufen ab Ende November หมายความว่าจะขายนะคะตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปใครอยากได้ก็มาซื้อเอาได้มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเรากำลังยังวนเวียนอยู่ในแถวป่าที่เป็นธรรมชาติสามีแวะดูอะไรอะ อ๋อ นี่ อันเรียเฮกมานไอเอ็ก
Hier, das,
แมเวก
das Ganze heißt Elfinghauser Schweiz.
อือหือ เรากำลังเดินตามเส้นทางที่อันเรียเมื่อกี้เขาเคยเดินเอาไว้นะคะ เดินทับรอยคนดังเดี๋ยวเราก็จะดังตามแล้วค่ะ เดินทับรอยคนดังมันก็รวยแบบนี้ละค่ะนี่ค่ะหกบาทของวารุตาเก็บเลยจ้า อุ้ยสามีเล่นอะไรน่ะเล่นขี้ม้า เฮ้ย เธอ เห็นขี้ม้าเป็นก้อนแบบนี้อดใจไม่ไหวเด็กคนนี้เล่นขี้นี่ <laughs> เด็กดีหรือเด็กไม่ดีเนี่ยเนี่ยดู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  รองเท้าติดขี้เลย <laughs> ขี้ม้าค่ะ
Keine Vieh.
ขี้
Nein, das ist doch Schlamm von der... <clears throat>
Ja, hast du gedreht?
Ja, ich hab nur angetippt. Alles gut.
ไปเล่นขี้ม้าแล้วบอกว่าฉันไม่ได้เล่นขี้ฉันแค่ไปสะกิดสะกิดแหมเห็นมันเป็นก้อนกลมๆก็อยากจะไปแตะนิดหนึ่งว่างั้น เมื่อกี้มีคนมาถามทางเราเราบอกว่าเราก็หน้าใหม่สำหรับที่นี่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ให้ถามคนขับรถแทรกเตอร์เมื่อกี้ค่ะ ถึงเวลาชำระรองเท้ากันค่ะไม่ได้ใส่รองเท้าที่ไว้สำหรับเดินใส่รองเท้าธรรมดากันเนี่ยเช็ดกันใหญ่เลย ไปค่ะ มุมนี้จะเป็นร้านอาหารก็เรียกว่าวานโฮฟนะคะคือสามารถมีม้าไว้ขี่ได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะมาพักที่นี่ได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ รื่นรมแล้วก็ สุขกายสุขใจจริงๆเลยค่ะ ว้าวเก้าบาทแล้วก็นี่อีกเก้าบาท
Wahrscheinlich rein, ne?
ขอ เก็บก่อนจ้าอุ้ยอุ้ยอยู่ในพงหญ้าอันนี้ นี่เก้าบาทครับพี่น้อง แล้วเมื่อกี้อันนี้ก็คือแฟนเขา เออเอามาค่ะ
Ja, die war immer.
สองที่สิบแปดบาทเลยจ้าโอ้ยวารุตาเจออีกสามบาทขอลุยขอลุยขอลุย สามบาทสามบาทโอ้ย มามาลูกมา กลับบ้านไปอยู่ที่ของเจ้าอย่าอยู่อย่างนี้เลยโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีพวกเลยไปไปไปค่ะสามบาทจ้า วารุตาเจออีกสามบาทนอนอยู่อย่างนี้หูยคงหนาวนะดูเลยค่ะไปค่ะไปค่ะกลับบ้านกัน อีกเก้าบาทจ้านี้ค่ะก็วารุตาเก็บเก็บ นี้เลยเปื้อนแบบนี้ก็เอาค่ะราคายังคงเหมือนเดิม เดินป่าแล้วชายหนุ่มหิวเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรรับประทานกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาดูนะคะว่าชายหนุ่มจะหาอะไรกิน จะหาอะไรกินหรือจะกินอะไรเพราะว่าวันอาทิตย์ร้านเขาจะเปิดน้อยมากเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ร้านเอเชียวอล์กนะคะ กำลังรออาหารค่ะ อาหารสามีมาแล้วค่ะเป็นเนื้อหมูใส่ถั่ว เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับเอ่ออะไรเป็นเมนูอะไรวะรู้ตามไม่เคยกิน แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบนี้ด้วย ยังไงอร่อยไหม อร่อย เขาบอกว่าอร่อยนี่คือของวารุตาเป็นต้มยำไก่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อืม ชิมใหญ่ชิมใหญ่ อืม ของสามีหมด ของวารุตาน้อยหน้าทำไมล่ะคะ หมดค่ะ
Germany. Good street.
ชายหนุ่ม เขากำลังปลื้มอกปลื้มใจกับถนนที่ไม่มีหลุมมีบ่อ แหมกำลังจะบอกว่าทำมาจากประเทศเยอรมัน อืม ถนนดีนะเนี่ยว่างั้น เราได้เดินออกกำลังกายแล้วนะคะ อาหารก็ได้ทานแล้วกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพเดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย